สวัสดีครับ พวกเราทราบกันไหมครับว่าโอกาสนะครับซื้อหุ้นปันผลดีๆเนี่ยมีไม่ถึง สี่ ครั้งต่อปีเท่านั้นนะ มันไม่ได้การซื้อหุ้นนะครับเราไม่สามารถซื้อได้ตลอดเวลานะครับ แต่นี่คือหลายสิ่งเอ่อนี่คือสิ่งที่หลายคนนะไม่ทราบกันนะ ผมอยากให้ดูอย่างนี้ครับ หลายคนนะครับซื้อหุ้นตลอดเวลาครับ โดยไม่เคยรู้เลยว่าหุ้นมันมีรอบ จริงๆนะผมผมอยากจะบอกพวกเราตรงนี้เลยนะว่าหุ้นมันเป็นวัฏจักรนะครับ มันมีการขึ้นและเดี๋ยวมันก็มีการลง มันเปรียบเสมือนธรรมะนะครับ มันมีจังหวะที่แบบว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ แล้วปรากฏว่าเป็นไงครับทำให้หลายคนเนี่ยเข้าไปลงทุนหรือเข้าไปซื้อหุ้นตลอดเวลานะครับ แต่ผมอยากจะบอกพวกเราว่าถ้าเราซื้อไม่ถูกเวลาเนี่ย โอกาสขาดทุนเนี่ยมีมากมายมหาศาลนะครับนั้นเพราะฉะนั้นวัฏจักรของหุ้นนะครับทั้งหมดวัฏจักรหุ้นทั้งหมดนะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยกราฟหุ้น นะแต่ผมเชื่อเลยนะว่ามีหลายคนมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆในตลาดหุ้นที่มองกราฟหุ้นแล้วเข้าใจนะครับแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับพวกเราไม่เข้าใจไม่เคยไม่เป็นไรไม่เคยใช้กราฟไม่เป็นไรแต่วันนี้ผมจะพาพวกเราทุกคนนะครับไปดูว่าไอ้จังหวะซื้อหุ้นที่บอกว่ามีไม่ถึงสี่ครั้งต่อปีเนี่ยมันจริงไหมแล้วมันเป็นยังไงวันนี้ผมมีข้อพิสูจน์มาให้พวกเราดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอ switching ไปที่กราฟนะเพื่อให้เพื่อให้เพื่อเพื่อให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ นี่ผมได้ทำไว้ก่อนแล้วเนาะก็ได้เตรียมไว้ล่วงหน้านะครับจากกราฟเนี่ยเราจะพบว่าอันนี้คือในกราฟกราฟเซตนะครับใน time frame week นะครับเราก็จะพามาดูเนาะ อันนี้ผม back test ไปทั้งหมดนะครับถ้าเราดูในโทษนะครับถ้าเราดูในภาพใหญ่ของของของกราฟนะครับเราจะพบว่าเนี่ยผม back test back test มาให้ดูเลยนะในตลอดกี่ปีอะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สอง เอ้ย สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ยมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมจะพาไปดูเลยว่ามันมีจังหวะให้ซื้อหุ้นจริงๆแล้วปีละกี่ครั้งโอเคไหม อ่านี่เป็น chart week เนาะในหนึ่งกรอบอธิบายก่อนนะในหนึ่งกรอบก็คือหนึ่งปีระยะเวลานี้คือ timing ประมาณหนึ่งปีนะครับทีนี้อยากให้มาไล่ดูตั้งแต่ ปี สองพันแปด เลยไหม ปี สองพันแปด สองพันเก้า แถวไหนแถวนี้ สองพันแปด สองพันเก้า นะครับ เราจะพบว่าจังหวะในการซื้อหุ้นจังหวะในการซื้อหุ้นนั้นคือสีเขียวที่ผมบอกนะครับนะคือถ้าเรารู้จังหวะในการซื้อหุ้นนึกออกปะเราก็จะไม่ไปซื้อตอนช่วงมันแดงๆช่วงมันอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าเราได้ซื้อต้นทุนอยู่ข้างล่างนึกออกไหมไม่ว่าใครจะเป็นการ ดี ซี เอ นะลงทุนตลอดเวลาหรือแล้วแต่นะครับถ้าเราลงทุนตลอดเวลาเราลงทุนทุกเดือนนึกออกไหมเราก็จะได้ราคาที่แพงบ้างถูกบ้างแพงบ้างถูกบ้างสลับกันไปแต่วันนี้ถ้าคนที่ ดี ซี เอ อยู่เปลี่ยนวิธีการมาใช้จับจังหวะในการลงทุนนึกออกไหมมาซื้อจังหวะที่ที่หุ้นมันต่ำอ่ะหุ้นมันต่ำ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 อย่างนี้ได้มันจะทำให้เราอ่ะเป็นไงครับ อ่ะได้ต้นทุนที่ดีมากขึ้นถูกไหมโอกาสทำกำไรหรือโอกาสในการ กำไรในตลาดหุ้นเราก็จะมีมากก็จะมีสูงขึ้นตามนะครับ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยไอจุดที่ผมมองเหล่านี้เอามาจากอะไร วันนี้ผมให้เคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะ จริงๆแล้วมันมีวิธีการดูง่ายแบบเป็นวิธีการดูแบบ basic นะครับ ต้องเรียกว่า basic นะครับ ก็คือการใช้เครื่องมือตัวเดียวก็คือเรียกว่า อาร์ เอส ไอ ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนาะก็ อาร์ เอส ไอ พอเราใส่ อาร์ เอส ไอ มาเราจะพบเลยว่าเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่ อาร์ เอส ไอ ลงมาข้างล่างนะครับ หุ้นจะลงมาต่ำ เมื่อไหร่ที่ อาร์ เอส ไอ ลงมาข้างล่าง เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ อาร์ เอส ไอ ลงมาข้างล่าง หุ้นราคาจะลงมาต่ำ หุ้นจะลงมาต่ำ หุ้นจะลงมาต่ำทุกครั้งที่ อาร์ เอส ไอ ลงมาข้างล่าง เห็นไหมครับ และนี่แหละคือเคล็ดลับ เอาเคล็ดลับแบบ basic พื้นๆเลยนะ ผมให้พวกเราไปฟรีๆเลยอันนี้ เอาไปใช้ได้เลย เมื่อไหร่เห็น อาร์ เอส ไอ ต่ำ เมื่อนั้นมันคือจังหวะลงทุน โอเคปะแต่มันยังมีอะไรที่ขั้นลึกมากกว่านั้นนะ อันนี้ให้ดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงตรงตรงปี สองพัน สองพันแปด สองพันเก้า นะ ที่ผมมองว่าเป็นจุดที่คล้ายกับปัจจุบันมากที่สุดนะครับ นะ คล้ายกับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุด แต่ว่าอยากให้ไปดูก่อนว่า เฮ้ย แล้วไอ้สี่ครั้งต่อปีเนี่ยจริงไหม นะ ลองดูนะ ปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะ ปี สองพันเก้า เราจะเห็นว่าจังหวะน่าลงทุนคือตอนนี้ ถูกไหม ครั้งหนึ่งเดือนสาม แล้วมาโผล่อีกครั้งหนึ่งคือเดือนสิบเอ็ด เห็นไหมครับ เห็นไหม มีแค่สองครั้งถูกป่ะ ปี สองพันสิบ เป็นไง หนึ่ง สอง สาม ครั้ง สามครั้งต่อปีนะ เราซื้อได้แค่ต้น ต้นปีเท่านั้นด้วย ก็คือเดือนสอง เอ่อ เดือน เดือนสอง นะ เดือนสี่ นะ แล้วมาเดือนห้า นะครับ แล้วหลังจากนั้นซื้อไม่ได้ละแพง นึกออกไหม มาดูต่อ เป็นไง ปี สองพันสิบเอ็ด ซื้อได้ตอนต้นปีครับ กลางปีครั้งหนึ่ง แล้วก็มาซื้อตอนแถวๆปลายปี คือปี เอ่อ เดือนเก้า นะ เดือนเก้า สองพันสิบเอ็ด นะ ตอนนาย น่าจะนายวันๆนะ ตอนนี้นะครับ เดือนเก้า สองพันสิบเอ็ด นะครับ เนี่ยก็เป็นช่วงที่จังหวะที่ซื้อได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านค่า อาร์ เอส ไอ ออก เราเข้าใจความหมายมัน เราใช้แค่เครื่องมือ อาร์ เอส ไอ ตัวเดียวเนี่ย ทำให้เราเห็นภาพอะไรหลายอย่างเลยนะครับ อันที่ดูต่อไป ปี สองพันสิบสอง เป็นไง หนึ่ง สอง สาม ไปเร็วๆนะ สามครั้งเห็นไหม ปี สองพันสิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม ไม่เกินสี่ครั้ง ปี สองพันสิบสี่ ต้นปี หนึ่ง สองพันสิบสี่ เป็นไง สอง สาม สามครั้งเหมือนกัน อาร์ เอส ไอ ตอนช่วงที่ อาร์ เอส ไอ ลงต่ำ สองพันสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้ง เห็นไหมครับ สองพันสิบหก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สองพันสิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม เป็นไง ปลาย สองพันสิบเจ็ด ที่เซ็ตทำนิวไฮ ซื้อไม่ได้เลยนะ ซื้อไม่ได้เลย เห็นไหมครับ สองพันสิบแปด หนึ่ง สอง สาม แต่ สองพันสิบแปด เนี่ย เราจะมองว่า เฮ้ย มันเริ่มเป็นขาลงแล้ว เห็นไหม นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สองพันสิบแปด นะครับ แล้วปัจจุบันสอง เอ่อ แล้วมาปี ปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า เป็นไงครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม คือถ้าเราแค่ใช้ อาร์ เอส ไอ อ่ะ เราอย่างน้อยเราได้ซื้อตอนเซ็ตแบบ พันห้า พันห้า พันหก นึกออกไหม เราจะไม่ได้ไปซื้อตอน พันเจ็ด พันแปด นึกออกปะ นะฮะ มาดูปัจจุบัน อ่า สองพันสิบเก้า มีสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ปัจจุบันเป็นไง หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย เรา ผมจะบอก เฮ้ย แล้วครั้งล่าสุดที่ซื้อปัจจุบันคือตอนไหน ตอนนี้หรือเปล่า ผมบอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ปัจจุบันตรงเนี้ย ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อยากจะมาให้ดูอะไรว่าปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันมันคล้ายๆกับปี สองพัน สองพันแปด สองพันเก้า ครับ คือหมายความว่าเซ็ตมันเป็นขาลงแล้ว เพราะฉะนั้น strategy หรือกลยุทธ์ในการลงทุนเราเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะย้อนกลับมาดูตอนสองพันแปดก่อน นะครับ อันนี้ผมให้ให้ให้เป็นความรู้ได้เลยนะ เอาแบบไปไปใช้ได้เลย เพราะนี่คือสิ่งที่ผมใช้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเห็นเซตลงมาเป็นขาลงปุ๊บเนี่ย อาร์ เอส ไอ จะใช้ไม่ได้ จะใช้ไม่ได้นะ จะใช้ไม่ได้ต่อไป คือจะใช้ไม่ได้เลยว่า เฮ้ย ต่ำแล้วซื้อ ต่ำแล้วซื้อ นึกออกไหมไม่งั้นเราจะกลายเป็นซื้อเฉลี่ยขาลงนะครับ การการเฉลี่ย การซื้อขาลงเราต้องแบบจับจังหวะในการลงทุนให้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราอ่านเกมได้ว่าจุดตรงไหนคือจุดต่ำสุด มันมีวิธีการอ่านอยู่ แต่ว่าผมผมคงไม่อธิบายในคลิปนี้เพราะว่ามันจะยาวมากนะครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าฉะนั้นคือดูง่ายๆว่าเอาง่ายว่าถ้าเราสามารถจับจังหวะลงทุนในตอนที่ อาร์ เอส ไอ มันอยู่ข้างล่างต่ำๆได้เนี่ย มันจะทำให้ต้นทุนในการลงทุนของเราถูกมากยิ่งขึ้น โอเคป่ะงั้นวันนี้ จุดเนี้ยก็เป็นจุดที่ผมอาจจะไม่ลงทุนนะครับ เพราะว่ามองว่าอะไรมองกราฟมันเริ่มขาลงแล้วมันมีโอกาสลงต่อได้นึกออกปะอาจจะมารับข้างล่างแทน เพราะฉะนั้นมันคล้ายๆ ตรงนี้อาจจะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก รอบถูกปะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผมรับล่าสุดรับถ้าเป็นผมผมจะรับแค่ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็จะไม่ไม่ไม่ลงทุนละนึกออกไหมเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีแค่ สี่ ครั้งอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้จะเป็นสื่อว่าอะไรปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันคืออะไรกราฟเป็นขาลงนึกออกไหมจุดรับล่าสุดผมก็อยู่แถวนี้นี่แถวแถวนี้นะครับเต็มที่หรือแถวนี้เต็มที่จุดเนี้ยผมก็ยังไม่รับ จุดนี้ผมก็ยังไม่ได้รับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องมันต้องมาดูไงแต่มันเป็นต้องมาดูว่าจริง ๆ แล้วจุดที่น่าลงทุนในต่อปีเนี่ยถ้าเราดูเฉลี่ยทุกปีนะเราจะพบว่ามีโอกาสการลงทุนเก็บหุ้นปันผลดีๆเข้าพอร์ตเราเนี่ย ไม่เกิน สี่ ครั้งต่อปีเท่านั้น นะครับไม่เกิน สี่ ครั้งต่อปีเท่านั้น นี่คือบทพิสูจน์ที่สำคัญมากนะถ้าใครรู้เรื่องนี้เรื่องเดียวนะผมมั่นใจว่าคุณจะเห็นภาพในการลงทุนแล้วคุณจะมีต้นทุนการลงทุนลงทุนที่ดีกว่าชาวบ้านมากๆนะครับโอเคไหมนะก็อันนี้อยากให้เป็นเคล็ดลับกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ PowerPoint หน่อยนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะสื่อพวกเราว่าการซื้อหุ้นผิดจังหวะนะมันเท่ากับทำให้เราอ่ะมีต้นทุนแบบมหาศาลเลยนะครับในการลงทุนนะเท่านี้เราจับจังหวะการลงทุนได้ถูกต้องเข้าใจ เข้าใจกลยุทธ์เข้าใจวิธีการเข้าใจจังหวะที่มันน่าลงทุนจริงๆอ่ะมันจะทำให้ เราอ่ะ มีโอกาสทำกำไรได้ภายในภายในระยะเวลาอันรวดเร็วกว่าชาวบ้านนึกออกปะบางคนบอกว่าซื้อหุ้นดีแต่ซื้อตอนแพงเนี่ยมันก็ไม่ work ไงนึกออกปะพอเราไปซื้อตอนแพงปุ๊บไงจังหวะโอเคใช่อนาคตมันอาจจะกลับมาครับแต่ว่า เราอาจจะต้องใช้เวลาในการรอนานกว่าชาวบ้านเนี่ย นึกออกปะรอคนอื่นอาจจะรอแค่ สองสาม ปีเฮ้ยหุ้นกลับมาละแต่เราอาจจะต้องรอแบบห้าปีสิบปีกว่าหุ้นมันจะ turn around กลับมาที่ต้นทุนเรานึกออกปะเพราะฉะนั้นวันนี้การหาจังหวะการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับไม่แพ้กันเลยไม่แพ้กับการเลือกหุ้นเลยนะนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าปัญหาของนักลงทุนมีสองอย่างหนึ่งคือเรื่องของการไม่รู้จะซื้อจังหวะไหนนึกออกไหมไม่รู้ต้องไม่รู้ว่าตอนไหนควรจะควรจะน่าลงทุนไม่รู้ว่าตอนไหนควรจะควรจะซื้อหุ้นสักทีนะครับกับปัญหาที่สองคือไอ้หุ้นเนี่ยมันดันมีมากกว่าเจ็ดร้อยตัวจริงๆปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ตัว แต่ประเด็นคือแล้วตัวไหนล่ะที่น่าลงทุนสมมุติเราอ่ะเข้าใจละดู อาร์ เอส ไอ หาจังหวะลงทุนแล้วแต่ประเด็นคือแล้วตัวไหนล่ะที่น่าลงทุนในระยะเวลานั้นผมจะบอกอย่างนี้นะว่าในแต่ละช่วงเวลานะครับ หุ้นที่น่าลงทุนในแต่ละช่วงสมมุติเราเห็นในในหนึ่งปีมีลงทุนได้สี่ครั้งถูกปะไม่เกินสี่ครั้งแต่ผมจะบอกให้นะว่าในแต่ละช่วง ไม่ใช่หุ้นกลุ่มเดิมเสมอไป หมายความว่าตอนนี้อาจจะเป็นหุ้นกลุ่มนี้ sector นี้ตอนอีกผ่านไปแล้วระยะเวลาอีกช่วงหนึ่งอาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มันน่าลงทุนมากกว่าเพราะฉะนั้นนี่แหละคือปัญหาสำคัญที่ผมพบว่า ยังเป็นปัญหาหลักๆมากๆของนักลงทุนคือหนึ่งไม่รู้จะซื้อตัวไหนสองไม่รู้จะซื้อเวลาไหนจริงไหมพวกเราเป็นกันไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พอผมเห็นเห็นปัญหาเหล่านี้แล้วเนี่ยผมก็เลยได้ทำคอร์สตัวหนึ่งออกมานะครับชื่อว่า Investor Club Premium ตัวนี้จะเป็นคอร์สออนไลน์นะที่จะช่วย guideline การลงทุนระยะยาวให้คุณทั้งปีเลยนะผมผมโดยที่ผมจะเป็นคน guideline ให้เองทั้งหมดนะครับถามว่า Investor Club Premium เนี่ยให้อะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับ Investor Club Premium เนี่ยจะเปรียบเสมือนว่าจะเป็นเหมือนผมเป็นนักวิเคราะห์ประจำตัวให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็จะมีให้ก็คือผมจะวิเคราะห์หาหุ้นปันผลน่าลงทุนให้ช่วยหาจังหวะการลงทุนที่ดีที่สุดในแต่ละปีโอเคไหมอาจจะไม่ได้ลงทุนแบบ สี่ครั้งต่อปีแต่อาจจะแบบน้อยกว่านั้นแต่จะเป็น timing ที่ดีมากๆนะครับผมจะมี Data หุ้นมากกว่าสามร้อยตัวทุก sector ให้พวกเราเลยว่าคัดเป็นหุ้นเลยเกรด A B C D F นะครับว่าเป็นแต่ละตัวเป็นเกรดไหนบ้างคุณภาพ quality ของหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะช่วยประเมินมูลค่าหุ้นว่าตัวไหนตัวไหนถูกตัวไหนแพงนะหาจุดคุ้มลงทุนของหุ้นรายตัวนะครับแล้วก็จะมาให้ดูกลยุทธ์การลงทุนของผมเลยแบบเรียลไทม์พวกเราจะได้เห็นกันในคอร์สนี้แน่นอนนะครับแล้วแถมยังมีซูเปอร์โบนัสอีกห้าอย่างนะครับก็จะมีบทเรียนสุดพรีเมียมให้พวกเราทุกเดือนนะครับแล้วก็จะมีการถามตอบผ่านกลุ่มไลน์พิเศษนะครับตลอดทั้งปีเลยถามอันนี้ถามแบบถามแบบเอ่อ daily เลยถามมาทุกวันนะคุยกันทุกวันนะครับเราก็จะมีวิดีโอนะครับวิเคราะห์หุ้นปันผลเออเป็นวิดีโอวิเคราะห์หุ้นนะห้าตัวต่อเดือนนะก็จะก็จะคลาคากันไปนะมีหุ้นตัวดีบ้างเกรด A B C D F นะก็แยกๆกันไปนะครับจะมีวิดีโอสอนวิธีการจัดพอร์ตปันผลให้นะครับแล้วสุดท้ายครับคือคัมภีร์ Roadmap สู่ปันผลหลักล้านทั้งหมดนี้สิบเอ็ดอย่าง หกบวกห้า หกบวกอีกห้าโบนัสเนี่ยคุณจะได้ไปเลยในคอร์ส Investor Investor Club Premium นะครับราคาทั้งหมดนี้นะฮะสิบเอ็ดข้อนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อปีนะเป็นคอร์สรายปีนะเป็นคอร์สออนไลน์รายปีนะครับแล้ววันนี้ สามหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน บาทต่อปีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะจัดราคาพิเศษให้สุดๆสำหรับช่วงวิกฤตแบบนี้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับก็คือเหลือแค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อปีเท่านั้นนะครับแล้วก็แถมสำหรับคนที่ชำระเต็มจำนวนนะครับชำระด้วยเงินสดเต็มจำนวนเนี่ยนะครับลดเพิ่มไปอีก สามพัน บาทเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อปีเท่านั้นนะเท่านั้นเองนะและก็สามารถหรือใครก็แล้วใครอยากจะเลือกเงินก้อนไม่ไหวอาจจะเลือกเป็นการผ่อนก็ได้ก็ผ่อนได้ทั้งหมดสี่เดือนนะครับ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะต่อเดือนสี่เดือนต่อเนื่องกันนะครับก็จะได้คอร์สนี้ไปเต็มๆเลยนะครับก็นะฉะนั้นถ้าใครก็แล้วแต่นะครับที่สนใจนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถถามได้ตามช่องทางนี้เลยก็คือในผมก็จะมี Facebook Page นะครับใครถ้าใครดูใน YouTube อยู่นะครับก็ผมจะมี Facebook Page อยู่ชื่อว่า Shopkrabb นะครับก็ inbox เข้าไปคุยเข้าไปสอบถามข้อมูลหรือสมัครในนั้นได้นะครับขอวิธีการสมัครในนั้นได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้พบพวกเราทุกคนในคอร์ส ไอ ซี Premium นะครับสวัสดีครับ